ติดตามความคืบหน้ากรณีของหลวงปู่แสงนะครับเมื่อวานนี้มีการประชุมกันที่วัดนะฮะมีคณะลูกศิษย์มีคณะสงฆ์ก็มาประชุมหารือกันแล้วก็เมื่อวานนี้การประชุมเนี่ยมีมติออกมาก็คือเรื่องของการเปลี่ยนตัวพระอุปถากก็คือพระที่คอยดูแลหลวงปู่นะครับเดี๋ยวจะมีการเปลี่ยนให้มีความเหมาะสมมากขึ้นขณะเดียวกันเมื่อวานนี้ก็มีรายงานข่าวนะฮะก็มีข่าวออกมาว่าหลวงปู่เนี่ยท่านไม่ติดใจเอาความกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นครับ
มาปูว่าเอาเรื่องเอาเล่าก็ไผ่นะครับปูครับสาธุครับชัดเจนนะครับหลวงปู่ท่านเมตตาเป็นที่สุดครับ
เรื่องเราก็ไม่เอาลูกเมียก็ไม่เอา
เรื่อง <laughs> เรื่องราวก็ไม่เอาลูกเมียก็ไม่เอาครับ ที่สุดของความเมตตาครับของหลวงปู่ครับเมตตาครับ
แต่หลวงปู่นี่ท่านมีเมตตาไงแล้วอย่าลืมนะครับภาพที่เห็นอย่าคิดว่าใช่ อย่าคิดว่าใช่ ผมถามว่า สิ่งที่หลวงปู่สร้างวัดมาทั้งหมดกี่วัด สิบวัด สิบวัดศาสนสถานเยอะแยะมากมายพวกคุณไม่มาดูกันเลยเหรอคุณดูแค่คลิปสองคลิปเนี่ยคุณตีเลยใช่ไหมว่าหลวงปู่เนี่ยอย่างนั้นอย่างนี้ไม่ใช่
อืมนี่ฮะบรรยากาศเมื่อวานนี้หลวงปู่ท่านก็บอกไม่เอาเรื่องเอาราวกับใครแล้วก็อีกด้านหนึ่งก็คือทนายอนันต์ชัยชัยเดชนะเมื่อวานนี้ก็ลงพื้นที่ไปด้วยนะครับ เมื่อวานนี้เนี่ยนายอนันต์ชัยชัยเดชทนายความก็ได้เข้ากราบหลวงปู่แสงครับที่วัดป่าอรัญญาวิเวกที่ตำบลไก่คำอำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญ หลังจากที่ร่วมหารือกันอยู่กว่าหนึ่งชั่วโมงนะครับ ทนายอนันต์ชัยเนี่ยก็เปิดเผยว่าหลวงปู่เนี่ยท่านขอให้ยุติเรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งหมดแล้วก็ท่านอโหสิกรรมและให้อภัยทั้งกับหมอปลาและก็สื่อมวลชน ส่วนการดำเนินคดีกรณีอื่นๆอันนี้ก็เป็นเรื่องส่วนบุคคล ขณะที่ทางด้านคณะสงฆ์และลูกศิษย์ของหลวงปู่แสงญาณวโร ก็ได้ร่วมประชุมกันนะครับแล้วก็ในที่ประชุมที่มีคณะสงฆ์ด้วยมีศิษยานุศิษย์ด้วยเนี่ย ก็มีมติในที่ประชุมออกมา เปลี่ยนตัวพระอุปถากหรือพระผู้ดูแลหลวงปู่แสงในวันที่เกิดเหตุนะครับ หลังจากที่ได้รับการติเตียนว่าพระอุปถากเนี่ยดูแลหลวงปู่ได้ไม่ดีพอ นะครับด้านหนึ่งก็ ถือว่าเป็นผลมาจากเรื่องของการดูแล ดูแลไม่ดีพอก็เลยทำให้เกิดเป็นประเด็นเกิดขึ้น พระครูกมลวัฒนาธรครับเจ้าคณะตำบลพลเมืองน้อยจังหวัดอำนาจเจริญ บอกว่าไม่เห็นด้วยที่พระดูแลสองรูปที่อยู่ด้านซ้ายและด้านขวาเนี่ย มีพฤติกรรมตามที่ปรากฏในคลิป ควรจะมีความรอบคอบคอยปกป้องหลวงปู่เพราะว่าหลวงปู่ท่านเนี่ยอายุมากแล้วแล้วก็มีโรคประจำตัวท่านก็หลงหลงลืมลืม ซึ่งจากการตรวจสอบในเบื้องต้นครับก็พบว่าปัจจุบันเนี่ยมีพระลูกศิษย์ที่คอยดูแลหลวงปู่แสงอยู่ทั้งหมดเนี่ยเก้ารูปนะฮะมีทั้งหมดเก้ารูปและมีสองรูปที่อยู่มานานกว่าสิบปี ซึ่งเมื่อวานนี้เนี่ยที่เราติดตามยังไม่มีข้อมูลยืนยันออกมาว่าพระทั้งสองรูปที่ถูกเปลี่ยนตัวเนี่ยคือใคร
ครับ
แต่ว่าหลังจากนั้นก็มีรายงานเพิ่มเติมว่าพระทั้งสองรูปพระอุปถากพระที่ดูแลหลวงปู่เนี่ยถูกเปลี่ยนตัวเนี่ยนะฮะทั้งทั้งสองทั้งสองรูปก็ตัดสินใจขอขอยุติการทำหน้าที่แล้วก็มีรายงานว่าพระสองรูปก็คือพระที่ปรากฏอยู่ในคลิปที่เราเห็นที่เป็นประเด็นเกิดขึ้นนะครับ
ครับผมก็เป็นอันยืนยันแล้วนะครับว่าเปลี่ยนตัวพระอุปถากที่อยู่ใกล้ชิดกับหลวงปู่นะครับส่วนอีกเรื่องหนึ่งเรื่องของเงินถูกไหมครับกรณีนี้เนี่ยบอกว่าทางวัดไม่ได้มีการจัดการทำรายรับรายจ่ายให้ชัดเจนนะครับเจ้าคณะตำบลพงมน้อยเองก็บอกว่าอยากให้ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องเร่งแก้ไขเรื่องนี้ไปจัดระเบียบรายรับรายจ่ายที่ชัดเจนเพราะว่าเงินเนี่ยค่อนข้างจำนวนมากนะครับแล้วก็เห็นว่าเรื่องนี้ควรเป็นหน้าที่ของคณะกรรมการเพราะว่าหลวงปู่กำลังอาพาธอยู่
อืม
หลังจากที่มีการไปตรวจสอบเส้นทางทางการเงินครับเพราะว่ามีคนที่ใกล้ชิดเนี่ยบอกว่ามีเงินจำนวนห้าสิบเจ็ดล้านบาทของหลวงปู่เนี่ยนะครับโดยลูกศิษย์เขาอ้างว่าเคยเห็นบัญชีนี้ของหลวงปู่แต่พอไปตรวจสอบครับคุณผู้ชมครับหลักฐานความเป็นจริงปรากฏว่ามีเงินที่โอนมาจากวัดในอำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยห้าสิบห้าล้านเก้าแสนบาทไม่ใช่ห้าสิบเจ็ดล้านนะครับห้าสิบห้าล้านเก้าแสนครับโอนเงินเข้าไปที่บัญชีธนาคารแห่งหนึ่งในจังหวัดยโสธรนะครับแต่ก็มีข้อสังเกตอยู่นิดเดียวว่าบัญชีนี้เนี่ยเปิดในเดือนกุมภาพันธ์ปีหกสามแล้วก็ปิดลงในเดือนเมษายนปีหกสามแต่ว่าเงินทั้งหมดครับถูกโอนไปยังบัญชีธนาคารในจังหวัดอุบลราชธานีเรียบร้อยนะครับ
อืมซึ่งอันนี้ก็คงจะต้องตามต่อนะครับเรื่องของเส้นทางทางการเงินก็เดี๋ยวจะต้องมีการชี้แจงต้องมีการติดตามก็ว่ากันไปตามขั้นตอนพอมันเกิดเรื่องเกิดราวเป็นประเด็นเกิดขึ้นมา ทีนี้มีรายงานครับ เป็นรายงานจากแหล่งข่าวเขายืนยันคุณผู้ชมย้ำว่าเป็นรายงานข่าวอีกครั้งหนึ่งนะครับเขายืนยันบอกว่าหลวงปู่เนี่ยเป็นผู้มีสิทธิ์โอนเพียงผู้เดียว แต่ก็ไม่ทราบว่าที่ผ่านมาเนี่ยมีการมอบอำนาจให้กับผู้อื่นช่วยดูแลหรือไม่ แต่ก็มีการตั้งคำถามถึงการจัดเก็บเงินบริจาคนะครับที่มีญาติโยมบริจาคเงินเข้ามาเนี่ยวันละหลักหมื่นบาทมีพระลูกศิษย์ช่วยเก็บใส่กระเป๋าและในแต่ละเดือนก็จะมีเจ้าหน้าที่ธนาคารเนี่ยมานำเข้าบัญชีครั้งถึงสองครั้ง โดยคาดว่าเงินทั้งสองส่วนนี้เนี่ยรวมกันแล้วอาจจะมีถึงแปดสิบล้านบาท แต่ที่ยังไม่ทราบว่าปัจจุบันเนี่ยลูกศิษย์คนใดเป็นผู้ช่วยคอยดูแล คือเหมือนยังไม่ชัดเจนว่าว่าตกลงเรื่องเงินของท่านเนี่ย หรือเงินของวัดเนี่ยใครเป็นผู้ดูแล
ครับ
นะครับด้วยด้วยด้วยความที่หลวงปู่ท่านอาพาธ
แต่ที่ชัดเจนคือว่าคนที่จะมีสิทธิ์เบิกเงินได้เนี่ยคือหลวงปู่รูปเดียวนะครับ
อืม
พระอุปถากที่มีการเก็บเงินเข้าไปในย่ามเนี่ยย่ามนั้นก็เป็นย่ามของหลวงปู่
ครับ
ที่มีการให้การนั้นก่อนหน้านี้ด้วยนะครับ
อืมนี่ไงก็เลยมีการตั้งคำถามว่าเอ๊ะมีการมอบอำนาจหรือไม่อะไรอย่างไรนะครับก็เลยต้องนำไปสู่การตรวจสอบนี่แหละอย่างที่บอก ส่วนการจัดระเบียบและการดูแลหลวงปู่ครับคุณผู้ชมครับหลังจากนี้จะมีการตั้งกฎใหม่ ว่าจากนี้ไปครับผู้ที่เข้ามากราบหลวงปู่จะต้องมาตามเวลาครับช่วงเวลาตั้งแต่ สิบสามนาฬิกาก็คือบ่ายโมงไปจนถึง สิบห้านาฬิกาก็คือบ่ายสามโมง ซึ่งการเข้ามากราบหลวงปู่จะมีการดูแลกันตั้งแต่ประตูทางเข้ามานะครับ แล้วก็ผู้หญิงสตรีที่จะเข้ามาเนี่ยจะต้องอยู่ห่างจากหลวงปู่ห้าเมตรนะครับ ในกรณีที่หลวงปู่เรียกมานั้นเป็นเพราะว่าท่านเมตตาการแต่งกายของผู้หญิงก็ต้องแต่งกายสุภาพ และตอนนี้จะอนุญาตให้เข้าพบเฉพาะคนที่หลวงปู่ให้เข้าหรือมีคนในวัดมารับเข้าไป ดังนั้นครับญาติโยมที่มาเข้าพบให้งดไปก่อนในช่วงนี้นะครับขอให้ทางวัดได้จัดระเบียบไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการบริหารจัดการเจ้าหน้าที่แล้วก็ประเด็นเรื่องของพระอุปถากที่จะเป็นผู้ดูแลหลวงปู่ต่อไปหลังจากที่มีมติออกมาจากที่ประชุมแล้วนะครับ
อีกด้านหนึ่งสำหรับชาวบ้านนะครับก็มีการไปเช่าบูชาเหรียญของหลวงปู่แสง
ค่ะ
จนกระทั่งหมดตลาดเลยนะครับตลาดพระบอกโอ้โห
อืมคือราคาใช่ราคาพุ่งเลยุ่
ราคาพ งเลยใช่นะฮะ
ตอนแรกหลักร้อยตอนนี้หลักพันแล้วค่ะเราไม่มีของด้วย
อ่านั่นคือรุ่นที่มีการแจกให้กับผู้สื่อข่าววันที่ไปสัมภาษณ์นะฮะ
ใช่รุ่นปีหก
ครับ
แล้วก็บอกว่ารุ่นนี้เขาเรียกว่ารุ่นปราบมาร
ห้า อืมหกห้า
<laughs> ปีหกห้านะครับ
ค่ะ